สบายดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มาพบพ้อกับช่องสาวแพงมื้อนี้กะ อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้อง กินข้าวสามัคคีคือเก่าพี่น้อง กินหลายๆคนอากาศหนาวๆพี่น้อง อ่ะ
เอาปิ้งไก่
มาเด้อทุกคน FC นะ สบายดีน้อย
สบายดีจ้า
สบายดีแม่ สบายดีพ่อ อ่ะ สบายดีแหนง
สบายดี
สมดาบ่ แล้วบ่
แม่ตื่นเต้น แม่ตื่นเต้น
พ่อยาวได้ตำบักหุ่งมาประกอบส่วนเนาะ
น้องเมียกับเบิ่งแค่ใส่ไปเป็นอยากเลยครับ
เขาผัดมีปิ้งไก่ลาบหมู เพิ่นผัดมีตำบักหุ่ง ได้ใส่ถ้วยนี่บ่ตำบักหุ่ง นี่ใส่จาน
แพท เอาในแพท
ใส่จานนะบ่
อ่ะ เอาไว้ทางนั้น
ว่ามันออกทางนี้บ่
มันข้าวเหนียวบ่
เอามาให้บ่
ข้าวเหนียว เออ บ่อาก็ให้แล้วนั่งพุ้นละ แล้วนั่งใกล้ๆพุ้นละ มันสิถึงซะบ่
ข้าวน้อยกับน้ำข้าวจอย
แล้วเขาวงว่าจะจอย
จักแม่นเป็นหยัง
บ่ จอยแล้วกินข้าวเหนียวติ แม่เขาเป็นหยังปากเพิ่นน่ะแม่ บ่ เฮาว่าเป็นบะเขือนหลองแก้วนี่นะ
เจ็บบ่
เออ ให้อีแม่เป่า
เดี๋ยวอย่ากินเด้อ
อ้าว กำลังว่าสิกิน มื้ออื่นจัง มื้ออื่นจังอดจ้ะ
นี่ เออ เต้น
เต็มหนาเลย
ไม่เคยเห็น
บ่ให้อีแม่เป่าขี้แขวใส่
พอดีแล้วเป็นลม
แนวผาด เอาแนวผาด
เบิ่งมึงลูกเด้อแพท ยับตั้งมาหน่อยหนึ่ง ยับตั้งมาหน่อยหนึ่ง
มานั่งนี่ มานั่ง
มา มา มาลูก
เอาตัวนี้
เอามือลงมากิน
บ่กิน บ่อยาก
เด้ ตำบักหุ่งเด้ มันเถอะมันอยากเด้
ดึงมาพี่แล้ว ดึงมาพี่แล้ว
หลายแนวกินได้มื้อนี้
ปิ้งไก่
มีแต่แนวแซ่บๆ พุ้น
หยุด หยุด
บ่ งูแพทย์น่ะ เพิ่นกิ๊กไว้เด้ เพิ่นบ่อยากให้ไผกินนำ
ฮัก ฮัก
ได้ย่างพี่น้องเอ้ย
สบายดี FC นะ
สบายดี
สบายดี สบายดี
แพทเอามาอันเข่าค่ะ
เอาตัวนี้บ่ เอาตัวนี้ กระยา กระยา
ใส่เขา
กระยาเอามา เอาเจ้ากินตัวนี้ อ่ะ
มีผักกระเดานำ บ่ได้ลวกแล้ว กินดิบเลย
กินบ่อันนี้อ่ะ จับไปก่อน
จิโร่
ห้องน้ำ
อันลวกแล้วแฮงบ่ขม
จุลีก็โทรมา
มีอย่าง
มา มา
ยังอยู่เลย กระเดาไปเอาด้วย
ลาบหมูพี่น้อง
ลาบหมู ลาบหมู
กินดิบมันบ่ได้ขม
น้ำเนี่ยอยู่ในเนี่ยไปตัด
อันเด้
กินอยู่
ให้ประวันตัดเอามาเลย
มากินผักกาด
เอาลูกเอา
หาไปเอาหนึ่งเขาได้ยังไงนะ
โอ้ ของเลย
เราจะจอดไกลๆ
บ้านข่อย
แม่น
เอาเด้อตอง
อยู่ในเฮือนเราอยู่พุ่น
เราให้ส่งอยู่นี่บ่
เฮือนเราอยู่หน้าพุเฮือนเราอยู่บ่อะไร
เราให้เอาลงนี่บ่ เออ
เราให้เอาลงอยู่พุ่น
โทรหามันดูโทรหามันดู
เดี๋ยว
เอาเด้อพาเด้อโทรหาก่อน แพทโทรไหนโทรหาบักมง โทรหาก่อนเด้อ
เราบ่ให้อยู่เนาะคนเนี่ย
คือจะกดไปอีกเนี่ย
อันนั้นเสียเลยเด้อ
ไป
หมัก
มันเลย
หมักอยู่บ้าน
ลงโบราณนะ
น้ำมันนะ
เสียมาเลย
โตเนาะ
นางโทรมา
โตโตจะไปบ่
เราไปบอกเด้นะ ตายอยู่นอกมันก็ให้เขาบ้างงานอยู่บ้าน
ตายอยู่กับเต้
มันเป็นหยัง
โต
มันจะหิว
เราไม่กลัวบอกนะ
แต่ว่า
มอง
หัวใจลมเหลว
ไม่ตอง
ปลาแท้แม่
ไปตองแม่มึงสั่งหาป้าเมียนไฟถามแม่มึงดู
เขามาส่ง
เอามาส่งเงินผมบ่ ตอนนี้เขามาส่งอยู่เฮือนเซโน บ่เดี๋ยวนี้มันยังบ่ได้เอาลงให้เอาไปพุ่นบ่ถามดูให้เอาไปผู้บ่
ได้โอนให้ได้
มีเงินเด้อ
ได้จะให้
เอาไปส่งพุ่นไปเก็บเงินเลย
บอกเราเบลละจะเอาให้
เดี๋ยวไปส่งพุ่นให้ไปบอกทางหรือว่าจะไปส่งพุ่นหรือไปเก็บเงินน้ำลาเลยได้บ่
มันใช่เลย
จากกันลงมานี่เขาจะบอกนี่นะ
บ่หอยลายบ่หอยลาย
โอ้ยพวกอะไรมันโคตรอะไรมันนี่ ตกม่วงรถ ตะลินจีบ่
แถวเตาดินจีดิ
ท่านเลย
ห้างปิ้งแบ่ค่ะดิ
เออมัน
เอาเบอร์โทร
ก็หน้าเฮือนสมิกค่ะน่ะ
เออเออคือ
หน้าเฮือนสมิกค่ะ
เอาไปใจเลย
เอาลงเลยเอาลงเลยเอาลงเลย
สองรถ จ่ายหรอกสวย อันนี้
เอาในเลย
ไปนอกเห็นแต่ว่า
เข้าในเลยเข้าในเฮือนเลยเฮือนครัว
มันบอกกินยังหนาตายนอกเห็นนะนี่
ใครที่หา
แล้วเมาเบื่อเออไม่เอามืออื่นเมื่อเลยว่ะ
เจียวบ่เจียวก็มา
มาเลยมึงจะมาให้เขาเข้ามาได้
กินข้าวเด้อเรียกไว้ กันบอกกัน มีแต่คนบ่อยากเอาเงินออกแล้วก็
ตอนแรกบอกเอาออก ได้แต่บ่มี
บอกว่าเราเก็บเงินมา
กินได้ไหมจ่อย ย่านเกรงใจ
นาง
บ่ให้เรากินหลาย กระเพาะเราคงบ่ดี
มันยังเป็นเงินเย็นนะ แต่ว่าขนาดผู้ใดเราห่อข้าวต้มแล้ว กินแล้วก็กิน ยอมเด้อ
เรื่องเราลงไพ่เรา จับรูปอยู่ อร่อย ไม่ได้มา
เดี๋ยวขั่วหมี่ ไอ้อะ ขั่วหมี่
มาไว้นี่ แล้วก็มาแวะ
นี่ขั่วหมี่นะ
เอาละ
วันนี้เนี่ย เอามา
กินกับตำ นี่เขา
มีแต่
มันเหลือ
มันบ่อยาก
มาแต่เทือนนางร้อย
ตอนเด็กไปเป็นที่
ตอนเด็ก ตอนเด็ก
เหมือนเขาเคยกินข้าวตอนเด็ก
ไม่มีกลางคืน
เด็กก็แบบนั้น
เอาลูกมากินไข่บ้าท้องเถื่อนยังบ่นอนอยู่
ดูกันนี่ บ่ายโมงหนึ่งลุกกิน
แรกเราก็ต้องเด็ก กินเลย กินข้าวตอนมากินอยู่จ้ะ
น้ำจะกินข้าวเลยไว้
เขากินข้าวตอนเด็ก
บ่เว้า ว่าจะปรุงหัวลง
ตอนเด็กเลย
หัวรถ
เอาจอกจอก
ต้องมีลูกไปหลวงพระบาง
ยังบ่ลุก
เขาว่าเหี่ยบ่ เขาว่าพวกบักแรดบ่
หืม
พวกบักแรดบ่
เด็กยังบ่ได้มานะ
มาแล้ว
มาแล้ว
เอาเหรอ
มาสองมื้อ
มาเมื่อวานคืน
สองมื้อสามมื้อแต่ว่ามันมา
ขี่รถไฟไปปะ
บ่ได้บ่สั่นเงินมาให้บ่ได้
คือมันหนาว
มันจะบอก มันจะบอก
เอาอย่าง
มาแล้ว
ชอบ
ตูม
ตูม
ข้อยโทรหาเมียข้อยอยู่ ตอนมาตูมอยู่ไสก็มีอยู่ โอ้ย อยากให้เจ้าซื้อมาให้
มาตูมอยู่ไสก็มีนี่
เอาเงินมาโลดหรือเปล่า
แม่นแล้ว แล้วกินแล้วรู้จักไข่แดงบ่
บอกเขา
เบากับตัวเลย
ไปแล้วเฮ็ดเวียกเราบ่ ตรงๆ เราก็บ่ได้มี บ่ได้ถึกเราเฮ็ดเวียก
ข่อยนี่ไขมันหลาย
สองเฒ่าเฮ็ดเวียกหนัก สุขภาพเราดีเด้ สุขภาพดี ไอ้หอมก็เป็นโปรเจาะเลย
นี่แหละบ่สวน
เป็นพระเอกจีนโปรเจาะ
ยังปูเจาะ
โปรเจาะก็เจ็บตีนเลย <laughs> ย่างแก่กาดกาด
ย่างเลาะวะ
เด้ อันนี้ขาเคขาลีบบ่ได้แฮงไปเจือก
เจือก โอ้
รถเจือกแฮง ย่างบ่อยากได้ ใครแต่กินยาระคายเส้นเบา
ทุบในท้องเลยนะ
ของนางมันยังยากไป จังจะไปทางไหน จะไปทางไหน
โอเค
แล้วซ้ำเหลี่ยมเลย ตอนนั้น
เออ ตัว
ธรรมดาผมไปเลย
จักมันอยากไปบ่ถึงเนาะ
อยากไปบ่ถึง
จักทางใด
ตามลูกศรมัน
ตามลูกศรมันเลย มาเป็นสอนซอยอยู่เลย
ตำรวจไหม ตำรวจไหมบักดำกับทางใหม่
เฮ้ย เบิ่งซ้อมมันเลย
แต่นี่ต่างมันก็เป็นตามมันขึ้น
แกงมันจิ้มแกง
ก็ออกมาแบบนี้ 10 คนมันไปแต่คนหนึ่งอะไปลำพังมัน แต่เฮาก็
มันมี
เฮาก็บ่ไป เฮาก็บ่ไป เออเจ้าจะขี่มาทางไหน
แล้วก็บอกกิน
แป้งกรอบบ่แซ่บกินข้าวกาบ
แม่
เจ้าเข้าตลาดใช่ไหม
ได้ผักสลัดเอาหน่อย เอาบ่ผักสลัด
ระหว่างมันนี่
เงิน
พูดมันขึ้นรถมันมามีได้ไหม
น้อย
เอาแล้วอิ่ม
มาเพิ่งจะมาซื้อ
คอนจะได้บ่ถือ
มาก่อนไปไหน
ไม่ถือแล้วคนอยากมาทางสามเหลี่ยมไปเลี้ยวเลี้ยว
เรื่องเยอะไปกินมัน
แล้วรถมันเขา
เจ้าก็เข้าซอยทำอิฐนี่ก็ได้แล้วก็หมุนไป หมุนเข้าไปว่าสามแยกคุณ
บอสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมตัวนี้
เออ
เนี่ยคุณ
สามเหลี่ยมตัวนี้แหละเจ้าก็เข้าซอยแรกตลาดนั้น
หลาย เพื่อเพิ่นที่มีแต่เพิ่นรถเขามามันก็หลายมันก็สิแรงไป
เขาซอยเดียว
น้อย มึงไปมึงไปโค้งหนาเรื่องของเงินถูกไป
แล้วโค้งเงินก็นง
แต่ไรไม่
ไก่โพดนะคะ เราเขาตลาด
น่าอย่าง
เขาหาดเกาหลีค่ะ
บ่
จะน่าอีกจังเลยนะ เจ้าจะไปทางนี้เห็นบ่เจ้าสิเข้าตลาดฮะ เจ้าไปเจ้าก็เอี้ยวล้อมๆเข้าไปเห็นบ่เส้นเหลืองเขาค่ะเขาให้ยุดอยู่นั่นหันรถหันเจ้าก็เข้า สื่อเลยหันบักอาเจ๋ง
พวกของทันถอยเขา
แล้วก็เจ้าก็ขี่อ้อมก็ไปเลยเพราะว่ารถอันสีเหลืองมันให้อันเว้น
มันจะมารถคันนี้เหลืองสมมติว่ากูไปเที่ยวไปนี่เนาะมันมาแล้วพูดแล้วมันจะมาเรียกทางกูนี่ มันจะมา
ย่านย่าน
เออ
เจ้าก็อย่าไปใกล้บางเงินทางมันเรียบวันนี้เจ้าก็
ทางเส้นนั้นมันทางรถเข้ามาอยู่แล้วเจ้าไปซูมเอา
จะไปใกล้รถบรรทุกเลยเขา ประกันชั้นหนึ่งเขาโค้งไปเราได้รถ เบี้ยรถ
มือนะเขายังกินหอมต้น
เจ้าจะไปเข้าเงินในห้างในเผาเจ้าก็เข้าไป หน้าเงินหน้าห้างมันขายเครื่องก่อสร้างเจ้าก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย มันก็ได้ก็ผู้ดีออกหันก็ซื้อห้างในเผาหัน มันก็สิไกลคนเท่าใด
มันแก่แล้วมัน
ก็จะแหละ
เพิ่นทำให้นอกมันจุก
อ๋อเนาะ
เลยมาเพิ่นมันจุกมันจักแก่จัก
จ้าง
แซ่บ เอาไปแซ่บ
ลาบหมูบ่ได้เค็ม
เอาหนาวไป
กูบอกตอน ข้าวสองเถื่อ กินสองเถื่อตอน
ยังแหละ หวานน้
ยาดอกพี่น้องเขาเบิด
ำเด้
เด้
แม่ทำมัน
ยกไป
เอากูตกยื้อ
เห็ดทอดให้ดูกัน พอแล้วพอแล้ว มาเก็บ
ระวังเพลง
ตัวเอามา
ลุงน้อยไปไส
คน
ลุงน้อยไปไสเบิดล่ะ
ที่จะบอกคนที่นอนเหมือนคนยังแบ่ง
แม่มันยังไปเอาอยู่ กินก่อน
แพ้ แพ้ไปเด็กน้อยบ่ หมากม่วง หมากม่วง ปลาปลาหมักนะ ใช่ละ มาอยากกินนะ ผิดกระเพาะ
มันก็ผิดกระเพาะ
นี่ก็ผิดไปนะ แต่เราจะกินเบิด ให้เรากิน ให้เราเห็น ว่ามันคือ
ไม่เห็นแล้ว
เอ๊ะ จ่อง โอ้โห ขอไอ้จ่อง เพลงครับ
คุณพ่อนี่เขาเรียกไหมคะ
หืม
เขาเรียกอะไร บัดนี้บอกกูบ่ใช่ของมันแน่
ข้อยก็ยังบ่หมด เอ้ย ข้อยหมดข้อยก็ใส่หั่นแหละเนาะ อันนั้นถืกเลข เอ้ย
คือหยัง ถืกเลขพอดี พอดีไปจ่ายค่าถ่านอีก
จะมัน
ค่าถ่านเนี่ย
ต้องฝากเงินฝากท้าเนาะ กูก็ไปใช้เบิด หมายถึงเลข เอาเงินถึงเลขไม่ใช่
เอ้า อีนี่พระจับไปเนี่ย มันก็ 11 นาที มา
10 กว่า
กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง
เอ้ยว่า
ของบ้านพี่น้องเอ้ย
ปาดหมากโม
ผักไปเด้อ ว่าบ่ได้ไป
อย่าว่า
เก็บก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย วันอื่นก่อน
ลบ
แดงอยู่บ่นะ
จักพันนี่นะ ปาดได้เลย
15,000 ปาดไว้นั่นแหละ
ต้องมีลีลา มีลีลาหน่อยนึง
เขาอยากเว้าควันสว่าง
บ่ได้เว้าควัน
แดงอยู่เลยเนาะ 15,000
แดงอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ฮะ
ได้ ไปจนกูบอกกูเอง
อยากเมา อันนี้กะ
ปาดเปลี่ยนหน่อยครึ่งๆ ปาด
มึงกับแม่มึงอีหยัง กูบ่ได้เว้าควันไผ กูว่ากู
เออ อันนี้กะก็ยังว่าเฮาฟัง อันนี้ก็อย่าเว้า อย่าเว้า อีนี่กูบอกก่อน
นี่เด้อ นี่เด้อ
เอาเดี๋ยวเอาให้ลุงอาเลย บ่ต้องปาดน้อยๆ ก็ได้ ปาดยังไงแล้วกับ
ปาดเนี่ยมันกินยากเลย
เอาให้อันพ่อเฒ่าอะกับพ่อเฒ่าจอย
พ่อเฒ่าบ่
อิ่มแล้ว
โดยตัว เอ้า พ่อเฒ่า
แม่เฒ่าแล้วมั้ง แม่เฒ่าบ่กินว่าแม่เฒ่า
แม่เฒ่า แม่เฒ่าเด้อ นี่เป็นแม่เฒ่า นี่พี่น้องเอ้ย น้องเมียเด้ น้องเมียเด้ กินบ่ น้องเมีย
บ่กิน
บ่กิน
แม่เฒ่าน้อยเนี่ยนะ
นี่ ให้แล้วนะมั้ย
มันบ่ใหญ่คือบ่ เจ้ามันกินยากมันใหญ่
ใจขอบใจ
ไอ้ก้นได้สักกระบอกมากิน
บ่ได้ พอกันอยู่บ่ล่ะ
พอ
พอ เฮาบ่กินปานใดแล้ว เฮายังหาสิเซาเป็นหวัด ยังเป็นหวัดอยู่
เจ้าอัน เป่าได้
ໃຫ້ແມ່ເປົ່າໃຫ້ຫຍັງວະ.
ເວລາເປົ່າແລ້ວເຈົ້າກໍຫາຍໃຈເລິກ
ໆ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ບໍ່ເປັນຫຍັງເປົ່າ.
ໃຫ້ແມ່ສີແຂ້ວໃໝ່ໆ.
ເອີຍ ອ້ວນເດ້.
ແຂ້ວຕົວນະແຮງເບິດ ເວລາເປົ່າຫາຍໃຈເລິກໆນະລູກ.
ບໍ່ອະໄດ້ເປົ່າ.
ໂອ້ຍ ແຮງກະເຕັກ.
ສາມມື້ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳ.
ອີຕີໄປໂຊບວ່າ
ໄປເວົ້າ
ໄດ້ ເອົາ
ໄປກິນໝາກໂມ ໂພໂພໂພ.
ບໍ່ໜາວບໍ່?
ເທຕຳນີ້ ມາ ມາ ຕຳນີ້.
ກິນເຂົ້າກັນໄປ.
ແອມາແລ້ວ.
ຍັງ ທາງແບກ
ຖ້າມັນບໍ່ ຫຼືວ່າເມືອເລີຍ?
ໂອ້ແລ້ວ ໃຊ່ ຖ້າເລີຍ.
ອັນນີ້
ເຂົ້າໄປຫູເບິດ.
ໄອ້ຕຳນີ້
ເຂົ້າມາຈັ່ງ
ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ.
ແປງກັນ
ພໍສະຫວ່າງຫູ.
ເວົ້າເປັນຫຼາຍ.
ອັນນີ້ເນາະ ປີ້ງໄກ່.
ຊິເວົ້າຫຍັງ?
ເດ້ ຕຳບັກຫຸ່ງນີ້.
ກໍເວົ້າເບົາຫູ.
ປຸງຢ່າງປຸງເປັນ
ອີ່ມມາໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກິນແລ້ວລູກ ທຳບໍ່ໄດ້ເມຍ.
ພໍແລ້ວຂ້ອຍ ຈົບຄລິບໄດ້ເຖີດ.
ເຮັດໃຫ້ ເຮັດໃຫ້ ເຈົ້າໄດ້ເຮັດໃຫ້ເລີຍ.
ເຊັບທີ່ຂອບທີ່ຄັດກໍໃສ່ໝົດນະ.
ຕົກລົງມື້ນີ້ຄືສາຍໃຫຍ່ຢູ່ ຕົກລົງມື້ນີ້.
ເອົາໄວ້ຜູ້ຊາຍໃຫຍ່ພຸ້ນນະ.
ເວົ້າເລື່ອງຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ຜູ້ຊາຍໃຫຍ່ພຸ້ນ.
ມີແຕ່ຊາຍນ້ອຍນີ້ບໍ່?
ສາຍນີ້ຄືນ້ອຍໆ ສາຍເຂົາ.
ໜຶ່ງແລ້ວໄກ່ຕົວນັ້ນໃສ່ແປ້ງ
ໂອ້ຍ ເຈົ້າຄືບອກ ເຈົ້າໄປປ່ອຍແມ່ມັນເຂົ້າມາບໍ່ໄດ້ ມັນຄົບກັນໄດ້.
ສູງເລີຍເດ້.
ເຈົ້າໄປເອົາໄມ້ອອກເລີຍ ເຈົ້າໄປຕັນທາງມັນອອກ.
ມັນສູງແລ້ວເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ໄດ້ ປ່ອຍລົງໂລດ.
ມັງກອນບໍ່?
ເພາະວ່າເຮົາໃສ່ອັນນັ້ນນະ
ມັງກອນກັບ
ວິດໃຫຍ່ນະ ບໍ່ອະ ຢ້ານແມ່ນນ້ຳມັນບໍ່ເຖິງນະ ຕ້ອງໄດ້ຂຶ້ນສູງ.
ອ່ະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ສາວແພງກໍຊິໄດ້ຂໍປິດຄລິບໄວ້ເພິ່ນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າສາມັກຄີຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ອ່ະ ບໍ່ຍາວລາກ້ອງໜ່ອຍເດີ ບໍ່ຍາວ.
ດີພີ່ນ້ອງ.
ໜາວບໍ່ ບໍ່ຍາວ?
ໜາວ.
ເບິ່ງເສື້ອບໍ່ຍາວກໍຮູ້ແລ້ວເນາະວ່າໜາວພີ່ນ້ອງ.
ໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເສື້ອໜາວ.
ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເດີ.
ອ່ະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ສາວແພງກໍຊິໄດ້ກາບລານະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຸດທ້າຍນີ້ສາວແພງກໍຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈນຳພໍ່ພີ່ນ້ອງ FC ເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊ ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວແພງຕະຫຼອດມານະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າສາວແພງເຮັດຜິດພາດປະການໃດ ພີ່ນ້ອງວ່າບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງ ບໍ່ຈົບບໍ່ງາມ ຄລິບນີ້ສາວແພງກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ສາວແພງກໍຂໍອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ. ຄລິບນີ້ສາວແພງກໍກາບສະບາຍດີ.